เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนของวงการหมอลำอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คุณแพรวพราวแสงทอง และก็น้องเพลงพิมพ์ลดา และก็คุณแม่นะคะ ได้ออกมาร่วมกันแถลงข่าวผ่านเพจค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะ ในเรื่องของการย้ายสังกัดของน้องเพลงพิมพ์ลดา ซึ่งน้องเพลงนะคะก็ได้ตัดสินใจที่จะฉีกสัญญาของค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะ แล้วก็ไปร่วมค่ายกับคุณแพรวพราวแสงทอง และล่าสุดนะคะในโลกโซเชียลค่ะนั้นก็ได้มีการแชร์คลิปช่วงหนึ่งของการแถลงนะคะ ซึ่งชาวเน็ตค่ะนั้นก็ได้สะดุดตาสังเกตเปิดสีหน้าแล้วก็ปฏิกิริยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังน้องเพลงนะคะเลือกอยู่กับแพรวพราวแสงทอง บอกเลยว่าบ่งบอกชัดเจนค่ะ จากกรณีที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะนั้นได้เปิดโอกาสให้กับนักร้องในค่ายค่ะ ได้เลือกแล้วก็ตัดสินใจในอนาคตนะคะว่าอยากอยู่กับใคร หลังที่เพิ่งแยกทางกับแพรวพราวแสงทองไป ซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของน้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะ ก็ได้ตัดสินใจฉีกสัญญาค่ายโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะทั้งๆที่เพิ่งเซ็นสัญญาไประยะเวลานาน สิบ ปี และก็ยังผ่านไปได้เพียงแค่ ห้า เดือน เพื่อไปร่วมงานกับแพรวพราวแสงทอง โดยในการฉีกสัญญานี้นะคะ ไม่มีค่าเสียหายและก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ เรียกได้ว่าฉีกสัญญากับโตเกียวมิวสิกเนี่ยไปแบบฟรีๆและในด้านส่วนตัวของเพลงพิมพ์ลดานะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนเนี่ยสงสัยว่าน้องเพลงนั้นเลือกที่จะอยู่ที่ไหน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเลือกได้ เพราะท่านทั้งสองคือพ่อบิ๊กและแม่แพรวคือผู้มีพระคุณของน้องเพลงทั้งสองท่าน ในเมื่อวันนี้จะต้องเลือกจริงๆ น้องเพลงก็ขอเลือกทำตามความฝันและสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ วันนี้น้องเพลงได้ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับทางวงแพรวพราวแสงทองหรือแม่แพรวสัญญากับทางค่ายโตเกียวมิวสิกได้สิ้นสุดลงแล้วในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกอย่างจากพ่อบิ๊กหนูจะไม่มีวันลืมพระคุณค่ะ รักพ่อบิ๊กเหมือนเดิมนะคะล่าสุดนะคะในโลกโซเชียลค่ะนั้นก็ได้แชร์คลิปช่วงหนึ่งของการแถลงนะคะ ซึ่งชาวเน็ตค่ะก็ได้สังเกตสีหน้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังน้องเพลงเลือกอยู่กับแพรวพราวนะคะ โดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สาวแพรวพราวค่ะนั้นก็ได้กำลังพูดถึงการตั้งชื่อค่ายเพลงของโตเกียวมิวสิกค่ะ ว่าแท้จริงนั้นเนี่ยสาวแพรวพราวเนี่ยเป็นคนตั้งให้บิ๊กดูแล แล้วก็บริหารดูแลทั้งหมด ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากนะคะ ก็จะคอมเมนต์ไปในทิศทางของการที่คุณแพรวพราวนั้นพูดถึงชื่อของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกว่าให้เปลี่ยนชื่อไปเลย และสีหน้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะขณะที่แพรวพราวพูดเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยค่ะ คนรู้จักกันมานาน ถ้าไม่เป็นชื่อลูกเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเปลี่ยนชื่อค่ายแน่ๆ ถ้าเปลี่ยนเป็นวงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเลิศคักจ้า นางบอกว่านางตั้งให้บิ๊กเป็นผู้บริหาร พุ่นน่ะมองบนแป๊บเปลี่ยนชื่อค่ายเพลงเลยค่ะ และงานนี้นะคะในปฏิกิริยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ที่คุณแพรวพราวนะคะได้พูดถึงว่าเป็นคนตั้งชื่อแล้วก็ยกให้บริหารดูแลเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
บ่ได้อยู่นำกัน แล้วหนูล่ะ นี่ก็บอกน้องว่า หนูก็ต้องอยู่กับพ่อบิ๊กสิ เพราะว่าหนูทำสัญญากับพ่อบิ๊ก อ่าถึงแม้ว่าคำว่าโตเกียวมิวสิก แพรวจะเป็นคนตั้งให้บิ๊กเป็นผู้บริหารดูแลก็ตามแต่ว่าในเมื่อว่าเรายกให้พ่อบิ๊กแล้วยังไงน้องเพลงก็ต้องอยู่กับพ่อบิ๊กอ่า แต่หลังจากนั้น พ่อบิ๊กโพสต์ว่า อ่าโตเกียวมิวสิก ให้ ให้สิทธิ์ในการเลือกหรือว่าตัดสินใจ